สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะ วันนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็อยู่ที่ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครเด้อค่ะ ที่นี่คือบ้านห้วยกอกนะคะ แถวนี้ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่เนาะค่ะ เป็นถนนหัวแดงนะคะ แต่ความเป็นชนบทคือดั้งเดิมเลยนะคะ แถวนี้นะคะ เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วไว้นะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ เพื่อให้น้องควายได้กินหญ้าเนาะค่ะ แต่หน้านี้คือหน้าแล้งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หญ้าก็คือแห้งแล้วนะคะ ก็ต้องกินฟางเนาะค่ะ น้องควายน้องงัวนะคะ อู้ ตรงนี้มีสี่แยกนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ไปทางใดเด้ค่ะพี่น้อง แต่ละเส้นทางนี่คือแยกหมู่บ้านได้เลยนะคะ ไปบ้านนั่นบ้านนี่นะคะ แต่มาดามเมืองโพธิ์เลือกที่จะเดินทางตีกลับค่ะ เพราะว่าอาจจะหลงทางได้เนาะค่ะ ทางเส้นนี้มาดามเมืองโพธิ์ไปเป็นเทื่อแรกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่เคยไปจักเทื่อ แถวนี้ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ชนบทดั้งเดิมอยู่เนาะค่ะ แทบจะสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ชนบทแถวนี้ค่ะ ถนนก็ขรุขระบ้าง แล้วก็เรียบบ้างเนาะค่ะ ถ้ามีรถผ่านไปผ่านมาแล้วบ่ต้องห่วงค่ะ ฝุ่นตลบเนาะค่ะ มาดามเมืองโพธิ์คือใส่เต็มยศเลยนะคะ ใส่หมวก ใส่แมส ใส่หยังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กันแดดพร้อมค่ะทุกคน แดดก็ฮ้อนๆ ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแถวนี้ก็ถือว่าเจริญอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเพิ่งเริ่มต้นสิหน้าหนาวเนาะค่ะ ถ้าช่วงเดือน 4 เดือน 5 พี่น้องจ้า บ่ต้องห่วงเลย สุดยอดความแห้งแล้งค่ะแถวนี้นะคะ อุ้ยพี่น้อง รถผ่านมา โอ้ยตาย ฝุ่นตลบค่ะ อันนี้ยังบ่ปานใดเด้อค่ะ นี่เบาๆ นะคะ เพราะว่ามันยังมีความชุ่มชื้นอยู่เนาะค่ะ ถนน บ้านเฮือนก็ส่วนมากก็บ่ค่อยมีผู้คนอยู่เนาะค่ะทุกคน เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานไว้แล้วก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะค่ะเนาะ ชีวิตชนบทนะคะ ถ้าบ่มีแรงกายแรงใจอีหลีก็อยู่บ่ได้นะคะ อยู่ยากยากนะคะ ต้องใช้พลังในการทำนาทำสวนทำไร่เนาะค่ะ จั่งอยู่ได้ ถึงพื้นที่จะแห้งแล้งนะคะ แต่ถ้าปรับที่ดินหรือว่าเฮาอาศัยแบบปั๊มน้ำจากพื้นดิน ก็สามารถทำการเกษตรได้เด้อค่ะ แถวนี้ค่ะ บ่แม่นว่าบ่มีน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ขับรถไปเรื่อยค่ะ อันนี้แค่บ่ๆ เด้อค่ะ หนทางนี่ ถ้าเกิดหน้าแล้งเต็มตัวปุ๊บ หนักกว่านี้อีกค่ะ ถนนหนทางนี่แดงกุ๊บไปเลย ต้นหมอกต้นไม้คือเปลี่ยนเป็นคนละสีเลยนะคะ สีเขียวแทบสิมองบ่เห็นแล้วนะคะ ตามข้างทางเนาะค่ะ นี่ละเด้อชนบทบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้มีแฮง เฮาก็สู้ต่อได้นะคะ ทำนาทำไร่ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ พอได้ใช้หนี้แหน่ เก็บไว้กินแหน่นะคะ ให้ลูกได้เรียนหนังสือแหน่ค่ะ นี่ละเด้อบ้านเฮาพี่น้องจ้า ทางก็แคบๆ เนาะค่ะเนาะ ถนนขรุขระบ้าง แต่เฮาก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางนะคะ น้ำมันรถนี่ต้องเต็มตลอดเด้อ มาดามเมืองโพธิ์ไป เพราะว่าถนนหนทางนี่ ตามถนนนี่คือร้านค้าบ่มีนะคะ บ้านหลังนี้ก็บ่มีผู้คนอยู่เนาะค่ะ บ่มีคนอยู่ค่ะพี่น้อง ปล่อยถิ่มฮ้างไว้เนาะค่ะ โดนๆ จั่งได้พ้อหน้าผู้คนเทื่อหนึ่งก็ทักทายนะคะเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดการเกษตรเนาะค่ะ โอ้โห ตรงนี้บรรยากาศดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาดามเมืองโพธิ์จอดรถกันเด้อ เดี๋ยวแจกขนมให้เด็กน้อยก่อน เห็นคนนั่นไกวเปอยู่ สงสัยสิมีเด็กน้อยนะคะเนาะ มีเล็กๆ น้อยๆ ก็แบ่งปันเด้อค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นี่บ่แม่นคนรวยเด้อค่ะเด้อ และก็บ่แม่นว่าคนมีเงินมากมายเด้อค่ะ พออยู่พอกินค่ะ หากินไปมื้อๆ คือกันเนาะค่ะ แต่บางเทื่อก็อยากแบ่งน้ำใจให้คนรอบข้างนะคะ เล็กๆ น้อยๆ บ่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจ เป็นแฮงใจให้มาดามแหน่เด้อค่ะ บ้านเรือนก็อย่างที่เห็นเนาะค่ะ ความเป็นอยู่บ้านเฮานะคะ
เอาให้ค่ะ เอาให้ค่ะ
เลี้ยงหลานค่ะ เลี้ยงหลานบ่ คือเฮือนโพล่ะ เฮือนเยื้องล่ะ จ้า เงือเจเลาะเลยแถวไหนล่ะ จ้า อ๋อ ไม่ตาดูไหน แม่เจ้าเนาะ ก็เลย เปาะไหนล่ะ เปาะหน้าใน เปาะเหมาะไหน หาใส่โคก ไปนาห้อยนี่เนาะ โอ้โห แล้วเปาะจิตุ เปาะเลาะ เปาะมกลับ แล้วเปาะเรื่อยๆ จ้าเด้อ เปาะอยู่ดีมีแฮงได้ จ้า เอาไปตามปีขนาดเท่าไหร่เนาะ โอ้
เดินทางไปต่อเนาะค่ะเนาะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ถามทางไปเรื่อยๆ นะคะ แถวนี้ก็ห่างไกลจากตัวอำเภอก็หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ก็ยังดีว่าชาวบ้านมีรถมีลาค่ะ ต่างกับสมัยก่อน คือแถวนี้สิอยู่ไปยากมายากมากเลยนะคะ สมัยก่อน เพราะว่าเฮาห่างไกลความเจริญนะคะ และก็ห่างไกลจากอำเภอ แต่ตอนนี้คือถึงจะห่างไกลแต่ความสะดวกสบายก็ดีขึ้นหลายหลายเนาะค่ะเนาะ มีรถมีลาใช้เนาะค่ะ ไปต่อเลยนะคะพี่น้อง จักสิทะลุบ้านใดเนาะค่ะ ไปแต่ละเทื่อก็ได้ มาดามเมืองโพธิ์ก็เสี่ยงไปนะคะ ฮู้จักทางแน่ บ่ฮู้จักทางแน่เนาะค่ะพี่น้อง ตามที่สอบถามเข้ามาคือบ้านห้วยกอกใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือในหมู่บ้านแออัดแล้วเพิ่นก็ออกมาข้างนอกค่ะ คือว่าอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะทุกคน แต่ในหมู่บ้านอีหลีก็อีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ จอดก่อนเห็นคนค่ะพี่น้องค่ะ
ปะโดดได้ยายเอ้ย ไม่ได้ขายค่ะ เอามาให้ ให้จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเพิ่มก่อน ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ อ้าว เจอกันซะแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เอาขนมก่อน เอาขนมก่อน
ไม่เลิกจะหมอ
เราจะถ่ายยูทูบ นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอลูกค้าเก่าค่อยเด้อ
จ้า วันนี้ไปขายไหม
ฮะ
ไปขายของ
ไม่ได้ขายค่ะ ไม่ได้ขายแล้ว ทำยูทูบ จ้า โอ้ เจอ FC อยู่เลย FC สมัยขายปิ้งไก่ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน อ้าวอันสุดท้ายค่ะ ไม่ได้ขายก็ให้เฉยๆ จ้า อยู่ดีไม่แห้งค่ะ บักหลาบักหลาเบิดแยงอยู่โอ้ยนม นมมันนึงลูก เบิดแล้วค่ะ อ้าว ค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะ ไปกันเด้อค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อ ว่าหลานหนูอันเฮ็ด YouTube เหรอ จ้า
ถ้ามีขนมในรถบ่ต้องห่วงนะคะ เบิดค่ะ
ไปกันนะคุณแม่
แจกจ่ายกันไปเนาะค่ะพี่น้อง
ไปกันเด้อค่ะ
ลางเทื่อก็ย้านแต่เขาบ่พอกินนะคะ มาดามเมืองโพค่ะ
เจอผู้ใดก็ทักทายเบิด
มีน้อยก็แบ่งปันเนาะค่ะ
โอ้ถนนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
ความเป็นอยู่แถวนี้ก็อย่างที่เห็นเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็ต้องดิ้นรนและก็ทำมาหากินทุกๆครอบครัวเรือนคือกันค่ะ ทางนั้นแยกไปไสเนาะค่ะ จักสิไปทางใดค่ะ บางทีก็ทางแยกหลายหลายนะคะ เสี่ยงไปค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน บ่มีคนอยู่นะคะ เพิ่นปล่อยเรือนปล่อยซานไว้เนาะค่ะ บ่มีค่ะ เพิ่นอาจสิย้ายบ้านหรือว่าไปทำมาหากินถิ่นอื่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เรือนซานบ้านซองที่บ่ค่อยมีคนอยู่หลายหลายค่ะชนบทค่ะ เพราะความที่ เฮาต้องดิ้นรนทำมาหากินนี่ล่ะค่ะ เป็นไปได้บ่มีไผอยากจะจากถิ่นฐานบ้านซองเจ้าของดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็อยากอยู่เรือนอยู่ซานเนี่ย แต่ว่าด้วยความจำเป็นเนาะค่ะก็ต้องจำใจจากลาบ้านซองของเฮาไป เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นวันข้างหน้าเนาะค่ะ ถ้าได้ดีมีสุขก็สิกลับมาพัฒนาบ้านเฮาความคิดทุกคน ก็คงบ่ต่างกับมาดามเมืองโพดอกค่ะ มาดามเมืองโพแต่ก่อนก็ ถิ่มบ้านถิ่มซอง เพื่อที่จะทำมาหากินค่ะ เพื่อสิได้มา เพื่อสิได้อยู่ได้กินฮอดทุกมื้อนี้ บ่ได้ง่ายเลยเนาะค่ะชีวิตชนบทบ้านเฮา เห็นแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านบ่คะน้อ ไผคิดฮอดบ้านก็มายามเด้อสงกรานต์ปีใหม่ค่ะ ถ้ามาบ่ได้ก็เบิ่งคลิปมาดามเมืองโพก็ได้เด้อค่ะว่าบ้านเมืองเฮาชนบทบ้านเฮาเป็นจั่งใดแล้วน้อค่ะน้อ ส่วนมากกะเพิ่นกะบ่ค่อยมีคนอยู่ปานใดค่ะโดนๆเจอกันเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ซูมเบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ สงสัยเพิ่นสิบ่อยู่เรือนคือกันเนาะค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ